นิทานเรื่องตลาดน้ำบ้านทุ่งดอกไม้ ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในภาคอีสานของประเทศไทย มีตลาดน้ำที่เป็นแหล่งชุมชนสำคัญของชาวบ้านทุกคนตลาดน้ำบ้านทุ่งดอกไม้ตั้งอยู่ริมแม่น้ำใสสะอาด ชาวบ้านต่างนำสินค้ามาขายทั้งของสดและของแห้งลุงแดงและป้าพรเป็นคู่รักที่ชอบมาขายผลไม้และผักสดในตลาดน้ำนี้ พวกเขามีหลานสาวชื่อขวัญที่ชอบมาช่วยงานและเรียนรู้วิถีชีวิตในตลาดน้ำ เช้าวันหนึ่งขวัญถามลุงแดงว่า ลุงแดงทำไมเราต้องมาขายของในตลาดน้ำ ข้าอยากรู้ว่าการขายของในตลาดน้ำมีความสำคัญอย่างไร ลุงแดงยิ้มและตอบว่า ขวัญตลาดน้ำเป็นแหล่งชุมชนที่ชาวบ้านมารวมตัวกันการขายของในตลาดน้ำไม่เพียงแต่เป็นการหาเลี้ยงชีพ แต่ยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์และความสามัคคีในชุมชนด้วย ป้าพรเสริมว่า ใช่แล้วขวัญการมาขายของในตลาดน้ำทำให้เราได้พบปะเพื่อนบ้านและแลกเปลี่ยนสินค้ากัน มันทำให้เรามีความสุขและรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน วันนั้นขวัญได้เรียนรู้การจัดร้านและขายสินค้าจากลุงแดงและป้าพร เธอได้เห็นการทำงานร่วมกันระหว่างพ่อค้าแม่ค้าและการช่วยเหลือกันในชุมชน ขณะที่พวกเขากำลังขายของมีลูกค้าหลายคนเข้ามาซื้อผลไม้และผักสดขวัญรู้สึกตื่นเต้นและพูดว่า ข้าดีใจที่ได้เรียนรู้วิธีการขายของและได้รู้จักเพื่อนใหม่ในตลาดน้ำ ลุงแดงหัวเราะและตอบว่า ข้าภูมิใจในตัวเจ้ามากขวัญ เจ้าทำได้ดีและมีความตั้งใจในการเรียนรู้ ป้าพรกล่าวด้วยความอบอุ่นว่า ขวัญ เจ้าจะเป็นคนที่สำคัญในชุมชนนี้เราจะร่วมมือกันสร้างความสุขและความสามัคคีในตลาดน้ำนี้ ในช่วงเย็นหลังจากที่ตลาดน้ำเลิกลุงแดงป้าพรและขวัญนั่งพักผ่อนริมแม่น้ำทุกคนพูดคุยและหัวเราะอย่างมีความสุข ข้อคิดที่ได้จากนิทานเรื่องนี้ การทำงานร่วมกันและการสร้างความสัมพันธ์ในชุมชนทำให้เรามีความสุขและความสามัคคี การเรียนรู้และความตั้งใจทำให้เราประสบความสำเร็จ